ชาร์จแบตช้าเป็นเพราะอะไรอะแดปเตอร์สายชาร์จ หรือว่าแท่นชาร์จไร้สายใช้แอปเช็คได้ กดหัวใจกดติดตามแล้วมาดูกันเลยครับ เข้า Play Store ดาวน์โหลดแอปชื่อ Ampere ใช้งานได้ฟรีครับ กดเปิดแอปขึ้นมาจะเป็นแบบนี้โชว์สถานะแบตเตอรี่ต่างๆ เดี๋ยวมาลองชาร์จไร้สายก่อน อันนี้อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของมันเอง สายชาร์จของมันและแท่นชาร์จของมันจะประกอบเข้าด้วยกัน วิธีวัดไฟแท่นชาร์จ wireless ง่ายๆ เปิดแอปไว้ เสียบสายไฟไว้ เอามือถือวาง รอแอปประมวลผลสักครู่ แอปจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วิในการประมวลผล ค่าไฟจะวิ่งขึ้นเรื่อยๆ ให้รอสักประมาณ สิบ วินะครับ แอปเนี่ยรู้ด้วยนะครับ เห็นตรงปลั๊กไหม มันรู้ด้วยว่าเราใช้ wireless charge นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามแหล่งจ่ายไฟที่เราเอามาต่อครับ อ่าอันนี้ผมปล่อยไว้สักพักแล้วก็จะได้ค่าประมาณ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม เอ ครับสำหรับแท่นชาร์จไร้สาย ต่อมามาลองอะแดปเตอร์แบบ หกสิบเจ็ด วัตต์ที่แถมมากับมือถือที่ผมใช้อยู่ แล้วก็สายชาร์จที่แถมมาด้วยกัน ลองเสียบชาร์จดู เสียบแล้วก็เหมือนเดิมครับ รอแอปทำการประมวลผลสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที สังเกตไหม ตรงนี้ตรงปลั๊กก็ขึ้นเป็น เอ ซี ชาร์จแล้ว แปลว่าใช้อะแดปเตอร์ อ่ะอันนี้รอมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ ยี่สิบ วิเห็นไหม ได้แค่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย เอง เสียบสายชาร์จก็ไม่ได้แปลว่าจะเร็วกว่าชาร์จไร้สายเสมอไป นี่ขนาดเป็นชุดชาร์จที่แถมมากับมือถือเลยนะครับ ทีนี้มาลองทดสอบสายชาร์จอีกอันหนึ่งบ้าง อันนี้เป็น Type C เหมือนกันแต่แถมมากับมือถือยี่ห้ออื่นครับ ผมจะใช้หัวชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์อันเดิมตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อสายชาร์จมา แล้วลองเสียบให้ดู ไม่ขึ้นมีเทอร์โบชาร์จ แปลว่า โอเค ขึ้นมีเทอร์โบชาร์จ แต่ไม่ได้แปลว่าชาร์จไฟไวนะครับ อ่ะ เข้ามาขึ้น เอ ซี ชาร์จเหมือนเดิม เดี๋ยวดูค่าชาร์จ นี่ต่อมาประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วครับ ได้ สี่พันสองร้อย เอง เห็นไหมครับว่าเป็นสาย Type C เหมือนกัน สีขาวเหมือนกัน อ่า เลือกสายผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆล่ะครับ ไปชาร์จแล้วได้ค่าความเร็วการชาร์จเท่าไหร่กันบ้าง แชร์คอมเมนต์บอกกันบ้างนะยังไงบ้าง วัดค่าไฟได้เท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยแชร์ ช่วยกดหัวใจ กดติดตามช่อง Easy Android ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ